เดี๋ยวอยู่ไหน เดี๋ยวออกมาหน้าประตูก็ได้พ่อเกือบถึงมหาลัย <laughs> พ่อเกือบถึงราชสีมาแล้วเนี่ยออกมาหน้าประตูเลยก็ได้ลูกนะ เดี๋ยวอยู่ไหนตอนนี้เดี๋ยวอยู่ไหน
ไปสแกนนิ้วให้เรียบร้อย
อีกไกลไหมอ่ะ เดินมาเลยจะพ่อจะถึงสะพานลอยละ ครับครับครับสวัสดีครับ
ไปสแกนนิ้วก่อนเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตามนั้น
เซียนตัวใหญ่มารับลูกครับวันนี้ก็ให้มาเรียน นะ เรียนใน
ออนไซต์
ออนไซต์
แต่เรียนวันเว้นวัน
มาวันอังคาร กับวันพฤหัส
ถึงสะพานราชสีมา
ถึงแล้วเนี่ย
ของขายก็ไม่ค่อยมีนะพ่อเพราะว่า
นี่ตรงนี้จอดได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เขายังจอดกันเลยอ่ะ จอดได้อยู่มั้งแม่
นี่เขาจอดรับลูกหรือเปล่า
ใช่
สีมาวิทยาวัฒน์ หยุดไปนานเลย
นานมาก
จอดได้เนาะ ลูกจะออกมาเลยยังไง มารับพี่เดีย
วันนี้มีแต่เด็กม.ปลายนะเด็กม.ปลายม.ต้นไม่มีม.ต้นน่าจะเรียนจันทร์พุธศุกร์ม.ปลายเรียนอังคาร พฤหัส
คุณเลย
นะ
ไม่ได้นอนใช่ไหมคะ เขาบอกลูกมาข้างหน้าเลยใช่ไหมพ่อ
อืม
ผมก็เข้าไป นานมากแล้วไม่ได้เข้ามาอู้ยว่าจะเข้าไป ถ่ายดอกทองกวาว
นั่นไงเป็นดอกเยอะน่ะ
แม่ชอบ สีแดงสี ส้ม
นี่ทำไมคันนี้จอดอย่างนี้ล่ะ
แล้วเขาจะเข้าได้ไหมเนี่ยรถพวก
โอ้ยทำไมจอดอย่างนี้วะเนี่ย
กระบะข้างหน้าเราใช่ไหม
ไม่คันข้างๆเขาเนี่ย
อ๋อ แล้วเราจอดยังไงใช่ไหม
ไม่จอดตีคู่อย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยไม่มองเลยลูกเอ้ย เห็นละมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วพี่เดีย ชายหยอยของเรา
เย้
มาเลื่อนนั้นเข้ามาลูก
สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เย้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เดีย ดอกส้มๆตรงโน้นอะไรเนาะ ตามล่าหาดอกทอง
<laughs>
มีขนมมีอะไรเนี่ยนมเปรี้ยวอยู่ตรงนี้ลูกนั่นขนมได้เห็นยัง
เดี๋ยวไม่มีข้าวหรอกมีแต่ขนมให้กิน
ครับผม
คิดว่าเดี๋ยวไม่อยากกินข้าวหรอก
เป็นไงสนุกไหมลูก
เป็นไงเมื่อเช้าไม่ได้เสื้อไม่ได้รีดเหรอพ่อไม่เห็นมันจะยับตรงไหนเลยวะ
ใช่ว่าพูดถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยอ๋อเดี๋ยว
จริงๆพ่อก็ดูลูกอยู่นะ
ใช่ พูดถูก
เออ
ไม่ใช่ว่า
มันไม่ยับเท่าไหร่ก็
พ่อรีดเอาไว้แล้วเหรอแม่
ใช่
เออ
พ่อรีดเอาไว้กับกางเกงตัวนั้นน่ะทำไมพ่อจะรีดแต่กางเกงทำไมล่ะแม่
ใช่
แม่เข้าใจปะ
ไม่เข้าใจหรือเปล่า
มันมีกางเกงอยู่ตัวหนึ่งที่วางอยู่ตรงนั้นน่ะ ใช่ไหม
แล้วก็ยังว่าลูกใส่เสื้อ
เพราะว่าพ่อดูเมื่อเช้ามันก็ไม่ยับนะ มันยับตรงไหนวะ
ก็ล็อกรถยัง เป็นไงลูกมีการบ้านไหมเนี่ย
ไม่มีครับวันนี้ไม่มี
แล้วได้เรียนทุกวิชาไหม
ใช่ มันก็ไม่ทุกวิชาบางวิชาเขาก็ไป
เขาออนไลน์ไหมบางวิชา
ก็มี
มีออนไลน์ แล้วให้เด็กมาทำไมวะเนี่ย
ไม่มาไงแต่ครูสอนออนไลน์
เออ
ครูสอนผ่าน video conference
ครูสอนผ่าน video conference แต่ให้เด็กมาโรงเรียนครูสอนผ่านครูสอนอยู่บ้านใช่ไหม
ใช่มีไหมลูก
ครูสอนอยู่บ้าน
ครูสอนอยู่บ้าน
โอ้ยเนาะ
จริง แม่ว่าจะเข้าไปถ่ายดอกทองกวาวโรงเรียนราชสีมา ไว้ วันพฤหัสก่อน ช่วงหน้านี้ก็จะดอกไม้บานเยอะ
กระแดงหมดเลยนะแม่มันนะ
มันร้อน
มันไม่มีน้ำ
มันร้อน อะไรแตงโมเนี่ย มะพร้าว
ถ้าแตงโมก็อยู่นู่นน้ำหมดแตงโม
นี่ไงดอกเหลืองดอกอะไรเต็มดอกงิ้วยังไม่มา
ดอกจานบานสะพรั่ง
กำลังจะบาน
นี่ไงใช่ดอกจานไหม
ดอก นี่ดอกงิ้ว
อ๋อเหรอ อันนี้ดอกงิ้วเหรอ อ้าวทำไมดอกงิ้วก็สีแดงเหมือนกันเหรอ
ดอกงิ้วสีส้ม
เออสีส้มเหมือนกัน แต่อยู่โรงเรียนราชสีมาเมื่อกี้ดอกจานใช่ไหม
ดอกทองกวาวก็เป็นดอกไม้ประจำโรงเรียนเขา
เอาแล้วดอกจานกับดอกทองกวาวเหมือนกันไหม
ดอกเดียวกันละค่ะ ภาษาทางกลางก็คือทองกวาว ดอกจานเป็นภาษาอีสาน ดอกจานบานหน้าแรง เขาก็จะมีดอกเหลืองๆ เขาจะบานช่วงมกราคมพาเรียกว่าดอกอะไรสุพรรณกนิกาเหรอ
ดอกคูณ
สุพรรณกนิกาหรือเปล่า ดอกคูณมันบาน เมษา
สงกรานต์
เขาจะเป็นหน้าเป็นหน้าของเขาไป อันนี้ก็เหมือนกันเอ๊ะปีที่แล้วแม่จำได้ตอนมารับพี่เดย์มันจะบานตรงหน้าโรงเรียนอะเนาะเนี่ยก็จะมีต้นอันนี้ต้นงิ้ว นี่ต้นงิ้ว เอาไว้ทำน้ำเงี้ยวใช่ ไม่ได้มานานมากแล้วเนาะพอเนาะเส้นเนี่ย
ก็ตั้งแต่ลูก <laughs> ไม่ได้มา โรงเรียนก็ไม่ได้มาเลยครับ
เทอมหนึ่งนี่แทบจะ ทั้งเทอมปะ
เนี่ยไม่กินอะไรเหรอลูก นมเปรี้ยวก็มีนะ
แม่ไม่หิวเหรอ นมเปรี้ยวน้ำผลไม้ก็มีนะลูก
เออดีว่ะทองใหญ่ไม่หิวอะไร
แม่คิดถึงแม่ไหมอะมาโรงเรียน <laughs>
<laughs>
ไม่คำตอบมันไม่ค่อยชัดเจน
แม่จำบ้านหลังนี้ได้ไหม
ทำไม
ก็เขาอยู่กลางป่าอย่างเงี้ยแหละแต่ก่อนเขายังสร้างไม่เสร็จขนาดนี้นะ
เออ เหรอ
ใช่เรามาจนทุกวันนี้เขาสร้างเสร็จแล้ว
จะเลี้ยวตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โน่นไงสีส้มๆตรงโน้น
ถ้าพ่อไปทางนู้นน่ะพ่อต้องกลับมายูเทิร์นไง
ตรงโน้นน่าจะมีสีส้มๆดอกทองกวาว
<laughs> อยากให้ไปทางนู้นอยากดูดอกสีส้ม
ไม่มี จะไปถ่ายอยู่ราชสีมา มาอีกทีวันพฤหัสใช่ไหมลูก บ้านเงียบเหงาเลยวันนี้จีดี้ก็ไปโรงเรียนพี่เดียก็ไปโรงเรียน แต่ซันเดย์บอกสบายหูเลยวันนี้
ท่านได้รู้ไหมเนี่ยเรามารับน้องเนี่ย
<laughs> รู้บอกแล้ว สารศาสตร์ก็เปิดอะมั้งเนี่ย
เปิด
คงจะสลับกันอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
แล้วตัวที่พ่อจะซื้อมันร้อน
350
โอ้ มันก็ร้อนเลยเด้
เออเสียงไม่ดังอย่างนั้นเป็นรถสุภาพ
ร้อน
เป็นรถสุภาพ ไม่ใช่รถคันเสียงดัง
สารศาสตร์เขาทาสีใหม่ด้วย
ๆแล้วก็ยังไม่เปิดหรอกคุณน้อง เพราะถ้าเปิดมันต้องคึกคักกว่านี้
แต่เห็นเด็กใส่เสื้อสารศาสตร์อยู่นะเมื่อกี้
อาจจะมาบางอาจจะมาแค่ เท่าที่จำเป็นนะมั้ง
มันก็ยังแรงอยู่นะ
ใช่ โคราชก็แรงนะไม่ใช่โคราชไม่แรงนะ ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ โอ้เมื่อวานยังตกใจอยู่เลยป้าเนี่ยป้าอย่างนี้เลยแม่
อืม
พอขับมาป้าอยู่เลนนี้ดีป้าหักเข้ามาเลยอ่ะแบบ
อืม
โอ้ย
แล้วพอมาได้ก็ไม่มองหลังเลยใช่ไหม
ไม่มองเลยพอเข้าป้าเบี่ยงเข้ามาอย่างคือ
โอ้มันจะมีละ
เอ้า แกเดินเร็วนี่เนาะ ป้าเบี่ยงเข้ามาพ่อเบรกตัวโก่งเลยว่าโอ้ย จะบีบแต่ก็กลัวแกจะตกใจ
เราเลยเก็บความตกใจไว้คนเดียว
เราพ่อเลยเก็บความตกใจไว้คนเดียวไง
แต่ถ้าคันเขาขับมาข้างหลังเราก็จะปั้ง
ถ้ารถเบรกไม่ดีนะชนเลย
อันตราย ต้องระวังเนาะ
ถ้ารถเบรกไม่ดีชนเลย
บางทีเราก็ต้องระวังคนแก่ด้วยแหละ
ใช่ ก็ไม่อยากว่าเขาหรอกเนาะเพราะว่าแกก็ ผู้หญิงขับแล้วก็มีอายุด้วย
คนแก่เขาจะแบบ
คือบางทีออกมาได้ก็ออกมาเลยอ่ะ
หัวเขาจะไม่เหมือนคนหนุ่มคนสาวนะเพราะเขาจะคิดช้า
เนี่ยข้างหลังร้อนไหมลูก
ใช่พ่อเปิดแอร์ให้ลูกนะ ไม่กินนั่นน่ะลูกพ่อกาแฟพ่อยังเหลืออีกกระป๋อง
เออมาดิอยู่ไหนครับ
อยู่ข้างๆพ่อ อันนี้ดอกอะไรนะ อันนี้แม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกอะไร
ไหน นั้นเป็นกล้วยไม้ป่าหรือเปล่าคุณน้อง
จะกล้วยไม้มาจากไหนฮะมันเป็นดอกสีส้มๆที่โผล่ตามอันนี้ แม่จะซูมเข้าไปดู ตามล่าหาดอกไม้โอ้ my god
เรียกดอกอะไรไม่รู้
ดอกอะไรไม่รู้
ตามล่าหาดอกมา
จะมาดูดอกทองกวาว แม่เห็นอยู่ ตรง ม23แม่มองหน้าบ้านมาหลายวันแล้ว เห็นดอกสีส้มๆเอ้ย ตอนเป็นเด็กแม่ไปนั่งวาดอย่างเงี้ย แรบ จะมีสีส้มๆหน่อยแม่ทองกวาว เดินทองกวาวนิดนึงพอแพรมแพรม
ว่านี่แหละนี่แหละนี่แหละอย่างนี้แหละ
เราก็ต้องระวังเอา
ใช่ครับ
ไม่ระวังเขาก็ต้องระวังเราระวังเขาด้วยระวังเรา
ก็ พูดง่ายๆขับรถเนี่ย ต้องเดาใจเขาด้วยนะว่าเขาจะ ไปทางไหน มัวแต่ขับบางทีบอกบางคนบอกเน้นความถูกต้องอย่างเดียวเนี่ย มันก็ต้องมีทั้งถูกต้อง ทั้งแบบหลบด้วยนะไม่ใช่ว่า เฮ้ยเราถูกอย่างเดียวนะอะไรประมาณนี้ชนเป็นชนอะไรประมาณนี้คือบางทีมันแตะเบรกได้มันก็ต้องแตะนะ อย่างตอนนั้นได้ดูไหมที่ว่ารถกระบะปาดอ่ะ ตอนนั้นข่าวอ่ะเห็นไหม จริงๆอ่ะ เขาเหยียบได้นะเขาเหยียบเบรกอยู่นะ
อืม
แต่ทำไมเขาไม่เหยียบ ก็ไม่รู้เหมือนกันจริงๆเหยียบให้กระชากนิดนึงอ่ะแม่นึกออกว่า มันก็จะหัวทิ่มนิดนึงอ่ะแหละ
อืม
แต่มันจะอยู่นะมันจะเพราะว่าระยะไม่ได้ แรงขนาดนั้น พ่อขับรถพ่อบางทีพ่อมองภาพออก เนี่ยเห็นไหม
อืม
เนี่ยผมสอนวิธีขับรถนะเนี่ย จะถามว่าขับรถมานานหรือยัง ขับจนมือไม่มีขน มือโดนน้ำร้อนลวก ขนหาย
ไม่มีขนตั้งแต่เกิด มนุษย์ไร้ขน ตรงนี้ก็ยังมีคนมาปั่นจักรยานอยู่นะเนี่ย
ตรงไหนครับ
เนี่ยข้างๆเนี่ย ไบเลนเนี่ย
มีบ้างไหม
นี่ไม่ค่อยมีคนปั่นเท่าไหร่ ก็ดีนะตอนนั้นมันเยอะจนมันจะเกี่ยวกันนะพ่อเนาะ
อืม
ข่าวจักรยานเกี่ยวกันตอนนั้นเนาะโอ้ย เจ็บแทน เพราะคุณก็เคยจักรยานล้มใช่ไหมคะ
ใช่ เกี่ยวกันเงี้ย เลิกงานกันแล้ว ทำงานก็ ดีนะดีตรงที่ไหนรู้ไหมดีตรงที่ว่า มีงานให้ทำตลอดทั้งปีเลย
ตรงนั้นเสร็จตรงนั้นหญ้าขึ้น
ใช่ครับ ทั้งปีอ่ะถ้าไม่ขี้เกียจนะ คันใหญ่กว่านี้ นี่ก็คันใหญ่ของยามาฮ่านะ แต่ที่พ่อจะเอานะฮอนด้า
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
X Max นี่ตัวใหญ่ยามาฮ่าแล้วเนี่ย
อ๋อ
ไม่ได้คันใหญ่กว่านี้หรอกคันพอๆนี้แหละ แต่พอดูจะมันน่าจะใหญ่กว่านี้นิดนึง
แล้ว PCX กับ X Max นี่รุ่นเดียวกันไหม
PCX ที่ไหนที่จะเอานี่พอซ่า
ไม่แล้ว PCX กับ X Max
PCX เล็กกว่า PCX จะเป็น NMAX
อ๋อ
คันพอซ่าที่จะเอาเนี่ยใหญ่กว่า PCX นะ
เออ PCX ก็คันใหญ่เนาะ
ใหญ่อยู่แต่ก็ถ้าเทียบกับพอซ่าก็เล็กไปเลยอ่ะ โอ้ยเราพับคอแคบเลย ครับ
พี่เดียหลับแล้วเนี่ย
ตื่นแต่เช้าไงไม่ได้ตื่นแต่เช้านาน อากาศดีด้วย
แอร์ถึงไหมเนี่ย
ถึงเปิดขนาดนี้
อืม อืม
ยังลูกยังไม่ถึงบ้าน ช่วงนี้ดอกไม้บานเยอะช่วงหน้าแล้งช่วง กำกึ่งกำกึ่งหน้าหนาวไปหน้า จะไปหน้าร้อนหน้าแล้งเลย ง่วงนอนไหมคะ มีบ้างไหม
ไม่ ไม่ง่วง
ไม่ใช่ตอนเย็นต้องไปล้างรถอีกนะ
ดูก่อนมีอารมณ์ก็จะไปล้าง
ทองกวาว มันเป็นแบบต้นไม้ที่บาน หน้าแล้งกลางทุ่ง
ทำไม แล้วทำไมเขาถึงต้องมีแต่ภาคอีสานเหรอภาคอื่นไม่มีเหรอ
มันแล้ง
ฮะแล้วภาคอื่นเขาไม่มีเหรอ
ก็มีเหมือนกันแหละพ่อแต่คือแบบภาคอีสานทำไมเยอะก็ไม่รู้ตอนเป็นเด็กมันก็เยอะมากเลย
เออเขาถึงบอกว่า
มันเป็นดอกไม้ประจำป่าแดนอีสาน
แค่เออมัน ใช่มันก็เป็นเขาบอกเป็นคล้ายๆดอกไม้ประจำแดนอีสานเลยอ่ะ
เพราะว่าอีสานมันแล้ง มันแล้งใช่ไหมฮะช่วงเดือนเนี้ย ไปปลายเดือนพวกนี้ไปจนถึง มันมีช่วงที่บานด้วยนะ แล้วใบมันก็จะเริ่มหล่นเริ่มหล่นมันก็จะเหลือแต่ดอกแดงๆอ่ะพอแต่ดอกส้มๆอ่ะนะส้มๆแดงๆอ่ะนะ
เหลือเฉพาะดอกใช่ไหม
เออแล้วมันแบบแห้งแล้งขนาดนี้ทำไมยังมาบาน
อ่า
มันก็เลยแบบ มันบ่งบอกถึงความแบบเข้มแข็งแข็งแกร่งไง
อืมอ๋อ
ดอกเป็นดอกไง
จริงๆก็เป็นความหมายที่ดีเนาะ
ใช่แม่ชอบ
ความหมายเพราะมันมี
เป็นเขาถึงเอามาทำเป็นดอกไม้
ขนาดแห้งแล้งขนาดทุรกันดารขนาดนี้พูดง่ายๆขนาด
ใช่ น้ำก็ไม่มีมันช่วงหน้าแล้ง
เออ ก็ยังเบ่งบานได้เลย
มันบานหน้าแล้งอ่ะ ใช่ บอกแล้วดอกสวยเห็นไหม
เหมือน
สวยท้าแดดท้าลมท้า
เหมือนชีวิตเราเลยเนาะ
มันบ่งบอกถึงความแบบ ใบก็ไม่มีด้วยนะใบมันก็จะค่อยหล่นค่อยๆหล่นค่อยๆหล่น
เออ
ก็เห็นแต่สีแดงบานเต็มต้นเลย แล้ว
ชีวิตเราก็บานอย่างนี้นะแม่
ดินแดนมันแห้งแล้งขนาดนี้ทำไมยังบานเบ่งอะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นก็
บ่งบอกถึงความเข้มแข็ง
แห้งแล้งอย่างนี้นะแม่แต่เราก็ยิ้มเอาแม่
แม่ชอบ
<laughs>
เป็นดอกไม้ประจำโรงเรียนราชสีมานะแม่ถามพี่เดมาแล้ว
ก็สีส้มนะ
ใช่แสดขาวไง ลูกแสดขาว มันก็จะมีอยู่หน้าโรงเรียน
เป็นไงรถที่นิ่มดีไหม
ก็จะมีอยู่หน้าโรงเรียนพี่เด แม่เห็นหลายต้นอยู่ปีที่แล้ว แม่ชอบ
แอร์เย็นอยู่เนาะ
ลูกชายนอนละ
อืม
เวียนหัวป่ะไม่รู้
ไม่หรอกจะเวียนหัวทำไม
ท้องย้อย
รู้ไหมเขาเรียกรถรุ่นนี้ว่าไง โซฟาดูดวิญญาณ ขึ้นแล้วจะง่วง แต่พ่อนั่งหลังนะ
แต่แม่
<laughs> แต่เธอแต่แม่น่ะเมา
เมา แล้วพวกเธอก็ต้องรับผิดชอบ มีการทำงานบ้านทุกอย่าง ถ้าแม่เมาแล้วแม่ทำอะไรไม่ได้ โอ้รถเยอะแล้วนะพ่อข้างหน้า
<laughs> ทำไมล่ะครับ
เป็นคนเขาก็กลับบ้านเหมือนเรานี่ละมั้ง
กลับทำไมอะ
เอาก็ทำงานเสร็จก็เลิกเรียนก็กลับบ้าน เหมือนเราไปรับลูกกลับบ้านนี่ไง ไม่ใช่เทศกาลกลับบ้านแบบนั้น กลับบ้านรายวันอย่างเงี้ยทำงาน เช้ามาเย็นก็กลับ มา ก็ขอขับรถยาวๆก่อน
อ่ะโอเค กลับถึงบ้านแล้วล่ะนี่ก็ครึ่งทางแล้ว คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่เนาะบ๊ายบายสวัสดีครับ
ไปเจอ บายบายจุ๊บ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 
บ๊ายบาย
จุ๊บ